ตัวกล้องมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ผ่านกันไปสำหรับ EP 1 นะครับ ช่างฮาร์ทได้พาคุณไปทำความรู้จักฟังก์ชันการใช้งานของ Leica ivesta 3 Microscope Integrate Camera ที่ built-in กล้องมาในตัวแบบเนียนๆ และวันนี้ก็จะพามารู้จักกับ ivesta 3 C-Mount ฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ออปชันต่างๆ ที่สามารถเพิ่มเติมได้ รุ่นไหนจะเหมาะกับใคร จะมีความพิเศษยังไงอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ครับแล้วเราก็มาถึงตัว Leica ivesta T ตัวนี้เป็นรุ่น C-Mount นะครับเป็นรุ่นที่ผมใช้งานเป็นประจำนะครับเป็นรุ่นที่ผมซื้อมาใช้เองเลย ตัวนี้มีข้อแตกต่างจากตัว Integrate นิดนึงครับ C-Mount เนี่ยมันไม่มี video tube ตัวนี้ไม่มีกล้องถ่ายภาพ ซึ่งเราจะต้องมาซื้อแยกแล้วก็มาใส่เพื่อที่จะต่อภาพเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับกล้องตัวนี้อัปเกรดตัวเลนส์ผมใช้ตัวเลนส์ตาที่เหมาะสำหรับคนที่ใส่แว่นนะครับผมเผื่ออนาคตเลยเพราะว่าในวันนี้สายตายังโอเคอยู่ แต่ว่าในอนาคตผมต้องใส่แว่นแน่นอน ตัวนี้มันจะมีระยะเว้าของตัวเลนส์เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าตัวรุ่นที่เป็นรุ่นปกติ ก็สำหรับกล้องตัวนี้คือผมซื้อเลนส์ยกตรงนี้มาใส่เพื่อยก step ของตัวกล้องเนี่ยขึ้นไปอีกนิดหนึ่งผมใช้เลนส์ยก 0.63 เพื่อที่จะยกให้ตัวกล้องเนี่ยสูงขึ้น เพื่อเวลาที่ผมใช้ hot air เนี่ยผมก็จะมีระยะในการที่จะเป่าเนี่ยได้สูงขึ้นนิดนึงมันจะติดน้อยลงนะครับมันจะได้มุมทะแยงเกือบจะ 90 องศา แต่ถ้าเกิดว่ามันเตี้ยมากๆเนี่ยเราต้องตะแคงเข้าอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เราสามารถตั้งตรงได้เกือบ 90 องศานะครับก็โดยรวมแล้วการใช้งานเนี่ยมันคล้ายๆกันกับตัว Integrate เลยนะครับแต่มันมีอุปกรณ์ที่ต้องซื้อเพิ่มแล้วซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องซื้อเพิ่มราคาค่อนข้างสูงมากตัวนี้ผมใช้เป็นตัวกล้องถ่ายภาพเป็น flexacam C5 ขนาดความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลเท่ากันกับตัวกล้อง Built-in ที่อยู่ในตัว Integrate นะครับแล้วผมต้องซื้อตัว video tube ตรงนี้เพิ่มนะครับเพื่อต่อกันกับตัวกล้อง flexacam C5 นะครับแล้วก็ต่อออกไปที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้การใช้งานคล้ายๆกันกับตัว Integrate เลยนะครับ ภาพที่ได้ความละเอียดเท่ากันก็คือ 12 ล้านพิกเซลเท่ากัน มันต่างกันที่เรื่องของราคาครับชุดที่ผมใช้งานอยู่นี้ประกอบไปด้วยตัวกล้องถ่ายภาพ ตัว flexacam C5 ตัวนี้แล้วก็ video tube นะครับแล้วก็ตัวชุด body ตัว ivesta T แล้วก็มีตัวเลนส์ยกนะครับแล้วก็มีตัวชุดไฟตัวซีรีส์9ตัวนี้รวมถึงตัว focus arm ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว flex arm ตัวนี้นะครับก็มาสรุปกันระหว่าง Leica C-Mount กับ Leica ที่เป็น Integrate เป็น Built-in กล้องภาพตัวภาพที่ได้เหมือนกันใช้งานเหมือนกันเลยครับคุณภาพสูง ข้อแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่เราต้องซื้อเพิ่มกรณีที่เราต้องการต่อภาพออกไปที่จอคอมพิวเตอร์หรือการ stream ไลฟ์สดสำหรับตัว C-Mount เนี่ยเราสามารถจะเลือกขนาดตัว tube ได้ขนาด 0.32 มันจะได้ขนาดภาพที่กว้างกว่าตัวรุ่น 0.5 แต่สำหรับตัว Built-in เนี่ยเราไม่สามารถปรับแต่งได้ กับเรื่องของการใช้กล้องตัวนี้นะครับ ความประทับใจที่ผมได้ใช้กล้องตัว Leica ivesta 3 นะครับผมใช้ตัวรุ่น C-Mount ตัวนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ ความประทับใจที่ผมรู้สึกว่ามันช่วยในหลาย ๆ อย่างกับผมเนี่ยก็คือหนึ่งเลยคือเรื่องสุขภาพผมสุขภาพตาครับผมตาเนี่ยมันไม่ล้าเวลาเราใช้งานทั้งวันเนี่ยผมก็ทำงาน 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะครับ มันไม่ล้าตา ปกติแล้วเราเคยรู้สึกปวดตา แต่พอเราใช้ตัวกล้องตัวนี้เรารู้สึกไม่ปวดตาแล้ว มันสบายตา ก็เรื่องของการโฟกัสการซูมมันค่อนข้างจะเก่งมากๆ คือผมปรับซูมเนี่ยระยะซูมแค่ครั้งเดียว แล้ว เราไม่ต้องปรับโฟกัสขึ้นลงของตัว flex arm อีกเลย ก็คือไม่ต้องปรับโฟกัสแล้ว คือมันโฟกัสให้เราชัดแล้วก็คือชัดทุกระยะ นะครับ ผมคิดว่าต้องใช้คำนี้ว่ามันชัดทุกระยะสะดวกมากนะครับ เป็นจุดที่ผมว่าช่วยผมได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ขอฝากอุปกรณ์ที่คุณภาพสูงไว้นะครับสำหรับตัวกล้อง Leica ivesta 3 ที่ผมใช้เป็นรุ่น C-Mount ใครที่ต้องการใช้กล้องตัวนี้สามารถติดต่อบริษัท Histo Center ประเทศไทยได้นะครับ บริษัทเป็นผู้นำเข้าตัวกล้อง Leica ทุกรุ่น วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ผ่านกันไปนะครับ 2 EP สำหรับ Leica ivesta 3 Greenough Stereo Microscope ทั้ง 2 รุ่นนะครับ Smile IT Service ก็ต้องขอขอบคุณ Histo Center Thailand ที่ได้มอบ Leica Microscope ivesta 3 Integrate Camera มาให้เราได้สัมผัส หากว่าคุณสนใจกล้อง Microscope ก็อย่าลืม Search Google คำว่า Histo Center
Experience and Thailand. Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini, computer repair, all notebook, desktop, PC version of minor repairs by qualified professionals. We focus attention to service, customers trust us a lot, and attention is focused on the core of our company. We will cream the premium services to our customers. We all thank you for your trust always.